ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับจะขอนำเสนอเรื่อง เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ หลังภปรปีสองห้าสองสามนะครับ เป็นเหรียญรุ่นพิเศษนะครับ ซึ่ง วัตถุประสงค์ในการ จัดสร้างเหรียญ รุ่นพิเศษหลังภปรปีสองห้าสองสามนี้นะครับก็คือ เพื่อ หารายได้นะครับ บูรณะวัด ม่อมพระยาแช่นะครับแล้วก็ สาธารณประโยชน์อื่นๆนะครับ เหรียญพิมพ์ หลวงพ่อเกษมนะครับจะมีอยู่สองพิมพ์ด้วยกันนะครับก็คือเป็นเหรียญพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะครับ เหรียญที่ผมถืออยู่นี้ก็เป็นเหรียญพิมพ์ใหญ่นะครับ ขนาดความกว้างนะครับก็ สองเซนครึ่งนะครับ ความสูง สามจุดสอง เซนนะครับก็เป็นเหรียญที่ มีการออกแบบได้ สวยงามมากๆนะครับ นะ เพราะว่าตามประวัติการสร้างก็คือ หลวงพ่อเกษมบอกว่าเหรียญรุ่นนี้เนี่ยนะครับมีการนำตราสัญลักษณ์นะครับ พระปรมาภิไธยของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับคือปปรเนี่ย มาประดิษฐานอยู่ด้านหลังเหรียญด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้อง ทำให้ดีนะครับ ส่วน จำนวนการจัดสร้างนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับก็จัดสร้างเนื้อทองคำนะครับหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเหรียญนะครับ เนื้อเงิน สองร้อยห้าสิบสาม อ่า สองห้าสองสามเหรียญ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เหรียญนะครับก็คือตาม จำนวนปี อ่า ปีที่สร้างนะครับ แล้วก็ เนื้อทองแดง เนื้อทองแดงเนี่ยสร้างถึง สองแสน เหรียญนะครับสร้าง สองแสน เหรียญ เพราะฉะนั้น เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับก็จะมีการสร้าง จำนวนมากนะครับก็เลย ทำให้อาจจะมีบล็อกหลายออกมาหลายๆบล็อกด้วยกันนะครับ การปลุกเสกนะครับก็ปลุกเสก ในวันเสาร์ที่ห้าเดือนห้าแรมห้าค่ำณสุสานไตรรัตน์นะครับ เพราะถือว่าเป็น วันแรงนะครับสำหรับการปลุกเสกวัตถุมงคล นี่มาดูรูปแบบของเหรียญกันนะครับ เหรียญที่ผมถืออยู่นี้เนี่ย เขาเรียกว่า เป็นบล็อกสามขีดนะครับ เป็นบล็อกสามขีดคือบล็อกเนี่ยก็จะมีหลายๆบล็อกด้วยกันนะครับที่พบเจอกันบ่อยๆก็คืออย่างเช่นบล็อกกอไก่ขีดนะครับขอไข่ขีดนะครับก็คือ ถ้าเป็นกอไก่ขีดนะครับก็จะมีกอไก่แล้วก็มีขีดตรงนี้นะครับ ขอไข่ขีดนะครับ นะ ประมาณนี้ แล้วก็บล็อกนี้เป็นเลขสามขีดนะครับก็จะมีเลขขีดอยู่ตรงนี้ตรงที่เลขพศนะสามแล้วก็มีขีดอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นสองขีดก็จะมีขีดอยู่ใต้เลขสองอะไรประมาณนี้นะครับ มีอยู่ประมาณ สองสาม บล็อกนะครับแล้วก็ อาจจะมีบล็อกที่ พิเศษออกมาก็คือมีการบล็อกที่เป็นขยื่นต่างๆนะครับ ก็ แล้วแล้วแต่นะครับการการสร้างเหรียญจำนวนมากนะครับ ทีนี้มาดูเหรียญกันนะครับว่า เหรียญ หลวงพ่อเกษมหลังภปรปีสองห้าสองสามนะครับ เหรียญจะค่อนข้างที่จะเป็นแอ่งนะฮะเป็นแอ่งลงนิดนึงนะครับ นะเป็นแอ่งเป็นขอบเหรียญแล้วก็มีรอยเป็นเส้นนะครับ เป็นเส้น ตัวอักษรสำหรับบล็อกนี้นะครับค่อนข้างจะ เป็นระเบียบหน่อยนะครับสวยงามนะครับ นี่ผิวจะเป็นประหลอดประหลอดแบบนี้นะที่ที่ผมเห็นนะจนส่วนใหญ่จะเป็นออก ประหลอดประหลอดแบบนี้นะครับเหรียญหลวงพ่อเกษมเนี่ย นะครับก็จำรูปแบบเหรียญไว้ให้ดีนะครับเพื่อ ไปเจอนะครับ ได้ข่าวว่ามีเหรียญเก๊เหมือนกันนะครับแต่ผมก็ยังไม่เคยเจอนะครับ ด้านหน้าของเหรียญเป็นรูปหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับด้านข้างเขียนว่าหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ นะครับดูลักษณะผิวต่างๆเส้น ขอบต่างๆนะครับเนี่ยเส้นขอบต่างๆเนี่ย จะเป็นเส้นมีเส้นเล็กๆอีกเส้นหนึ่งนะครับวิ่งรอบขอบต่างๆเป็นลักษณะของเหรียญปั๊มนะครับ แล้วก็ นะครับดูหน้าตาพ่อท่านนะครับ นะ เปี่ยมไปด้วยบุญญาธิการบารมี ความเมตตานะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ ด้านล่าง ห้าเมษายน สองห้าสองสามนะครับแล้วก็บล็อกนี้บอกว่าเป็นบล็อก ขยื่น นิดหน่อยนะครับ จะมีรอย นะครับนิดหน่อย เป็นบล็อกเลขสามขีดนะครับเลขสามขีดมีสามขีดตรงนี้นะครับ ก็จะประมาณแบบนี้ ถ้าเป็นผิวแบบนี้โอกาสที่จะ แท้นะครับโอกาสที่จะแท้ นะครับก็ดูความคมชัดให้ดีนะครับ ความคมชัด ตัวตัดนะครับ ตัวตัดนี้อาจจะ มีหลายตัวตัดหน่อยนะเพราะว่าเหรียญสร้างถึง จำนวน สองแสน เหรียญนะครับ นะครับแต่แต่ละบล็อกเนี่ยก็ตัวตัดอาจจะ ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราขอให้จำ ความคมชัดต่างๆนะครับ ผิวนะครับผิวลักษณะผิวของเหรียญ จำหน้าตาจำ ลักษณะเหรียญให้ดี ส่วนด้านหลัง นะครับ ก็จะมีเขียนว่า รุ่นพิเศษสุสานไตรลักษณ์นะครับ ลำปางนะครับ มีภปรนะครับมีภปร พระปรมาภิไธย ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ลักษณะเส้นต้อง คมชัดนะครับ นะครับต้องคมชัด แล้วก็ที่สำคัญต้องมีการต่อโค้ดนะครับเป็นยันนะนะครับเป็นโค้ดตัวนะ เป็นโค้ดตอกนะครับ ชฎาต่างๆนะครับต้องมีความคมนะครับ รัศมี ลักษณะของรัศมีเนี่ยถ้าเป็นคนละพิมพ์คนละบล็อกนะครับเข้าใจว่าความ ก็จะมีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับนะครับต้องไปศึกษากันนะครับ เหรียญหลวงพ่อเกษม สวยครับผมว่าเป็นเหรียญที่ มีอนาคตนะครับเหรียญนี้เนี่ยนะครับ อย่าลืมนะครับมีโค้ดนะครับข้างข้างหลังด้านหลังเหรียญนะครับโค้ดตอกนะ สวยงามครับคมชัดนะครับ ครับสำหรับประวัติของ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับท่านเกิดเมื่อวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนสองสี่ห้าห้านะครับ แล้วก็ บวชมีการบวชบรรพชาเป็นสามเณรนะครับ ก่อนที่จะ อุปสมบทเป็นพระภิกษุนะครับท่านอุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่อปีสองสี่เจ็ดห้านะครับ แล้วก็ มรณภาพนะครับหรือละสังขารเมื่อวันที่สิบห้ามกราคมสองห้าสามเก้า อายุได้ แปดสิบสี่ปีนะครับพรรษาที่หกสิบสี่นะครับ ตลอดระยะเวลาที่ท่าน บวชนะครับถือว่าท่านมีความเคร่งครัดในธุดงควัตรนะครับ ปลีกวิเวก แล้วก็พุทธศาสนิกชนในจังหวัดลำปาง และชาวไทยก็ให้ความเคารพเป็นอย่างมากนะครับ ท่านเคร่งครัดใน พระกรรมฐาน นะครับได้ มี ว่ากันว่าท่านนั่งบริกรรมนะครับกลางสายฝนในฤดูฝนนะครับ นั่งบริกรรม ท่ามกลางอากาศหนาวนะครับในช่วงหน้าหนาว แล้วก็ กลางแดดในช่วงหน้าร้อนนะครับ แล้วก็ ท่านก็ฉันมื้อเดียวนะครับบางที ก็ สองสาม วันฉันครั้งหนึ่งนะครับสำหรับหลวงพ่อเกษมเขมโกก็ถือว่าเป็นพระที่ น่าเคารพน่าบูชานะครับ แล้วก็เป็น ถือว่าเป็นพระ อริยเจ้าที่มีเชื้อสาย เป็นเจ้าทางภาคเหนือนะครับ ที่ออกผนวดในราชวงศ์ทิพจักรนะทิพยจักรด้วยนะครับ และก็ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ทรงเคยไปสนทนาธรรมเคยไปกราบนมัสการ กับหลวงพ่อเกษมด้วยนะครับ ก็เป็นเหรียญที่ พิธีกรรมดีนะครับแล้วก็เจตนาดี ก็นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เผื่อไปเจอที่ไหนนะครับหรือว่าเป็นเหรียญที่ น่า บูชานะครับสำหรับหลวงพ่อ เกษมเขมโกนะครับรุ่นพิเศษนะครับหลังภปรปีสองห้าสองสามครับผม ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตาม ด้วยครับ